ยะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
สวัสดีครับ ช่างเดช ชาแนล ครับ วันนี้เฮาก็ได้มา ไหว้พระอยู่ที่วัดดอนขนากครับผม มื้อนี้เฮาก็ได้ธูปเทียนมาแล้วไอ้ ใบต้นเงินต้นทองก็มาแล้วครับ เดี๋ยวเฮาสิจุดธูปก็ไปไหว้พระเลยครับเนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งเลยครับ
โยมว่าตามนะ ตั้งใจว่าตามสุทินัง วัตโนทานัง อาสวะ ขยาวหัง นิพพานัง โหตุ อิมานิ มะยังภันเต ติจีวรานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ ปฏิคันหาตุ อัมหาตัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร สังฆทาน ปัจจัยสี่ และสิ่งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าไตรจีวร สังฆทาน ปัจจัยสี่ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อความร่มเย็น แก่ตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ อโยมยกมาถวาย
หลังจากเราไหว้พระเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็สิลงลอดโบสถ์ครับผมพี่น้อง เบิ่ง ไว้ร่ำไปรวยครับพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาไหว้พระวัดดอนขนาดนำกันครับ อ่า อืม อ๋อต้องมีกระดาษไอ้อิหยังก็ที่เพิ่นมีคาถาไหว้มีคาถาเว้าไว้นำเนาะครับ เดี๋ยวเบิ่งเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเราสิลงแล้วครับพี่น้อง ลงลอดโบสถ์ขอ ลำลำรวยๆเฮงๆปังๆเด้อครับเด้อ อืม เพิ่นให้ตีละครั้งก่อนครับสามครั้ง นี่ครับกระดาษที่ มีคาถาเว้าไว้นี่ครับ มันก็จะมีแบบนี้แหละครับเดี๋ยวติดตามมึงได้ครับผม แต่ว่าผมอาจจะอ่านบ่ออกเสียงเนาะครับเนาะ ก็อธิษฐานเอาล่ะครับแล้วจะ ไผสิอธิษฐานแนวใดแบบใดนะครับเด้อ การรอดก็สิรอดดีๆเด้อครับคลานเข้าไปพร้อมเด้อ นะ อืม อืม การมื้อนี้มาขอ ขอไหว้ขอให้เจริญการงานรุ่งเรือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ใน โบสถ์แห่งนี้ขอคุ้มครองลูกหลานเด้อคุ้มครองลูกหลานสาธุลูกหลานสิรอดไปเด้อบัดนี้ อ้ายรอดสิเนาะ อืม อันนี้เพิ่นเอิ้นลอดใต้ท้องโบสถ์นะพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแรงนะครับ ก็มาสามเทื่อแล้วล่ะครับสองสามเทื่อแล้วล่ะ ก็มาเคยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วครั้ง ก็อยากให้พี่น้องเห็นอีกพี่น้องเอ้ย รอดนะครับหม่องที่สองครับ ต้องรอดต้องข้านดีดีเด้ อืม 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 นี่มาฮอดหม้องนี้ก็ยังมีบันไดขึ้น ก็งามสามหอบนะครับ โอ้ไม่ย้อนอยู่เด้อ ขึ้นมาฮอดแล้วก็สาธุครั้งที่หนึ่งครับ เราก็สิย่างอ้อม โบสถ์ไป ไปลงอีกทางเก่า มารอบที่สองพี่น้อง นี่เด้อพอละครั้งสามเที่ยคือเก่า ครับ ก็เป็น ความเชื่อของ ท่านที่เพิ่นเคยเฮ็ดมาพาเฮ็ดมาก่อนเนาะครับเนาะ ก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่น แนวใดที่ดีแนวใดที่ ความเจริญแนวใดที่มีความสุข อธิษฐานเอาครับผม รอบที่สองครับ รอดอีกครับ มันอาจสิสั่นแหน่เด้อครับกล้องเพราะว่า ลอดโบสถ์ ครับ อธิษฐานเด้อพี่น้อง ขอให้ขึ้น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ใจ อย่าง ยากจน ทุกชาติ นะ เราอธิษฐานแล้วเราก็ไปครับพี่น้อง รอดขั้นตอนที่สองต่อไปครับ ผมอีกแล้วบัดนี้ ไป อืมมาฮอดหม้องเก่าแล้วครับพี่น้อง บัดนี้เราก็ขึ้นบันไดคือเก่าครับ ออกโบสถ์ไป รอบที่สองแล้วครับ สาธุ บัดนี้เราก็สิไปรอบที่สามครับ เอาพี่น้อง มารอบที่สามแล้วบัดนี้ รอบที่สามก็ตีละครั้งสามเทื่อคือเก่าพี่น้อง อ่ะรอบที่สามเราก็สิลงแล้วครับ ตีละครั้งสามเทื่อคือเก่าพี่น้อง มาลงมาโบสถ์บัดนี้ อ่า ฟังสวดครั้งที่สาม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนสุภาวะ โตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนสุขโตโลกวิทู สังโฆสามีจิปฏิปันโนสาวกสังโฆสา โน ยะทางสายปุริสธรรม มิ คนเหมือนอ่านบ่เห็นนะพี่น้อง อธิปติปริสุทธิปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆเอ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปัญญาสุ โตโรสาธุ สาธุอ่ะรอบที่สามแล้วพี่น้อง เอากล้องที่สั่นในเรื่องเนาะ ไปละ อืม ขึ้นมาแล้ววันนี้ อืม มีคาถาหลายอย่างนะครับน้ำกับแพงก็หลายโอ้โหว่าเพิ่นเขียนหยังไว้ โอ้ก็บ่ฮู้กันครับ อ่าขึ้นมารอบที่สามแล้ว สาธุสาธุสาธุ ไปน้องมา เฮาสิไปหยังต่อถ้าเบิ่งกันต่อไปเลยครับพี่น้อง ครับผม อ่ะสำหรับเฮาก็รอดโบสถ์แล้วเรียบร้อยพี่น้องก็สิไปทางหน้าต่อบัดก็สิไปเบิ่งทางหน้าว่า สิมีหยังให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะครับ ติดตามเบิ่งเลยครับ ลอดโบสถ์สามรอบ ขอพร สิ่งพระรัตนตรัย ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้อง ในการงานหน้าที่ อย่าให้ขัดข้องอย่าให้ ขัดสนหยังขอให้ราบรื่นไปด้วยดีแล้วครับ อ่าแล้วแต่ไผมันสิมาขอพรเอาเนาะครับเนาะ ครับผมอ่าติดตามเบิ่งเลยครับ นี่แหละครับเขาก็ได้มาลอดโบสถ์ตรงนี้แล้วครับเขาก็ออกมาแล้วก็สิเดินย่างรอบๆวัดเบิ่งว่า สวยงามส่ำใดพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนำล่ะ อันนี้ก็โบสถ์หลังใหม่ครับโบสถ์หลังใหม่ที่มีสิงห์ ตั้งอยู่นี่ล่ะข้างหน้าข้างหลัง หน้าโบสถ์ข้างหลังโบสถ์ทั้งพุ่นเป็นทางหน้าครับนี่เป็นทางหลังครับ เออ ทางหลังก็มีสิงห์ทางหน้าครับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะผมตอนนี้ย่างอยู่ข้างหลังครับ อ่ะ หลังจากเข้าออกจากบ่าย ลอดโบสถ์ไปแล้วก็สิไป เห็นหม่องเสี่ยงโชคพุ่นนะ นะพี่น้อง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเบิ่งได้บาด สิได้ตัวใด จอดเรียงกันใส่ลายอยู่พี่น้องเลย สำหรับพี่น้องผู้ใด มาวัดนี้ก็สิเห็นมันเถาะ อ่าเพิ่น มีหม่องให้เฮาเสี่ยงโชค นี่ครับเสี่ยงโชคครับ แผงยาวเลยครับผมพี่น้อง หลังจากเฮาลอดโบสถ์มาแล้วเฮาก็มาเสี่ยงโชคครับบัดนี้ อ่า ไม่รู้ว่าสิเอาตัวใดคือกันนะครับ อ่ะพี่น้อง หลังจากเฮาออกจากโบสถ์มาเฮาก็เลยเสี่ยงโชคแล้ว สองสามใบแล้วครับ อ่าเสี่ยงเบิ่งว่า สิถือบ่เนาะ บัดนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่ง ความสวยงามของวัดครับ ก็สิมี มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เบิ่งนะพี่น้องอันนี้ทางเข้าครับทางเข้าคือทางเข้าของ ที่ไปไหว้พระนอนครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ อ่า แม่ขาวพระเพิ่นก็กำลังสิ เดินทางครับผม นี่ครับทางเข้าก่อนที่เข้าไป ก่อนเฮาที่เข้าไปอ่า ไหว้พระนอนแล้วก็พญานาคเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องย่างลอดเข้าไปเบิ่งครับ อืม เอา ก็ลอดไอ้เอียงก็ฟักทองบอกพี่น้องเขาเอิ้น เออข้างในก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ครับ นี่คือข้างในครับผม เพิ่นเฮ็ดวาดอย่างสวยงามครับ ประติมากรรมเพื่อไอ้หินอ่อน ศิลปะเพิ่นที่วาดไว้อย่างสวยงามครับผม ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เบิ่งเนาะพี่น้อง คนหลายครับเฝ้า ตอนนี้เขาก็ออกมาทางนี้ครับ ที่เด็ดที่ว่า เฮาสิมามื้อนี้เฮาก็ต้อง นี่ละ อยากมาถ่าย พระพุทธรูปองค์นอนอยู่นี่ครับให้พี่น้องเบิ่งว่าความสวยงามตอนนี้เพิ่นกำลังจะปรับปรุงครับ เห็นเพิ่นขึ้นโครงสร้างนั่งร้านเพิ่นสิทาสีใหม่หรือก็บ่รู้ครับ เนาะ เอามาเที่ยวก่อน บ่มีมาเที่ยวนี้แสดงว่าเพิ่นปรับปรุงครับ ทาสีให้เด่นให้มีจุดเด่นงาม ทาสีขาวครับพี่น้อง ก็มาพี่ก็เห็น มองหันก็จะเป็นพญานาคครับพี่น้อง อยู่ในหันเป็นถ้ำพญานาคครับได้พาพี่น้องลอดเบิ่งคือกัน ไปเรื่อยๆครับ หันมาทางหลังเฮาทางเขาพี่น้อง อันสวยงามครับอ่าเป็นรูปพับทอง ก็มีสระริมน้ำให้พี่น้องนักพักกินข้าวกินน้ำ โอ้ หลากหลายครับพี่น้อง ทางบนอาจจะเป็นอิหยัง ผมกับบ่รู้กันทางนั้นผมบ่ค่อยได้ย่างไปจักเที่ยครับ ถ้าพี่น้องย่างมาเบิ่ง ทางพญานาคก่อนครับ เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องบางท่านอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะครับ ผมเคยลงไปแล้วคลิปหนึ่ง อันนี้มาทางมาลงอีก ให้พี่น้องเบิ่งอีกคลิปครับ โดนๆจังได้มาครับเพราะว่าหน้า ติดธุระเนาะครับเนาะ นี่เขามีภารกิจต้องเฮ็ดต้องทำครับโดนๆได้มาครับ อ่า เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งข้างในถ้ำพญานาคเนาะครับบัดนี้ อยู่ของคุณแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยครับเดี๋ยวติดตามมันครับผม คนก็มาไหว้บูชาสักการะหลายหลายพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธาของพี่น้อง ชาวพุทธชาวไทยเฮาก็ ล้นหลามครับ มีความเชื่อ เนาะครับเนาะ มาได้เด้อครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปทั้งในถ้ำพญานาคไปเบิ่ง ว่าสวยงามส่ำใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาต บาดคำของ เจ้าปู่ที่เป็นรักสมรักษาอยู่นี่เดี๋ยวก่อนเขาจะเข้าก็ บอกกันทุกคนครับผม อ่าตอนนี้เขาก็ได้มาเลยยืนอยู่ข้างหน้าตรงองค์พญานาคแล้วครับ ลูกหลานก็ขอ อนุญาตขอ ถ่าย YouTube ถ่ายคลิป ลงคลิปก็ ให้คนเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเด้อปู่เอ้ย ยาย ลูกหลานขอถ่าย YouTube เด้อ นี่นะครับ ผู้คนก็มาบูชาสักการะหลายครับ
อาจารย์อีกครั้งหนึ่งคะ อาจารย์
เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเขาเบิ่งในถ้ำครับบัดนี้ หม่องเพิ่นประทับครับหม่ององค์พญานาคเพิ่นประทับปู่ย่าเพิ่นประทับอยู่ในหันครับ ไปเบิ่งว่าสิสวยงดงดงามส่ำใดครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ นี่คือทางเขาครับพี่น้อง นี่ก็คือทางเขา โอ้ยเดือมตา ใส่แว่นอยู่ก็ยังเดือมพี่น้องเลย นี่ครับงามครับ ทางเขาของ ที่ประทับของปู่ย่าครับผมเดี๋ยวเบิ้งครับ ข้างในสิงดงามจำใด ลูกหลานขออนุญาตเด้อลูกหลานขออนุญาตถ่ายคลิปถ่าย YouTube เด้อ เดี๋ยวลูกหลานขออนุญาต ปู่ย่า ลูกหลานถ่ายแล้วก็ ลงแล้วก็ให้มีคนเบิ่งหลายๆเด้อปู่ย่าเอ้ยสาธุสาธุ นี่เขาก็เบาออกคลิปให้พี่น้องได้ฟังโลดเนาะ นี่ครับ งดงามครับ นี่คือข้างในถ้ำ ของปู่ย่าที่ท่านเพิ่นประทับเนาะครับเนาะ นี่ครับ เอาเป็นยังไงก็จะมี พระแก้วมรกต งามครับนี่ครับ สวยงดงามทีเดียว สาธุสาธุองค์พระแก้วมรกต มาลูกคุ้มครองลูกหลาน เดี๋ยวนี่นะครับ เนาะตามที่เห็นในภาพนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีใจใส่ศรัทธามาไหว้ มากราบสักการะปู่ย่าอยู่ในถ้ำ ก็เชิญเด้อครับเด้อ ดู รูปปั้นเพิ่นก็สวยสดงดงาม ครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ครับคันบ่ได้เห็นของจริงก็มาเบิ่งได้วัดดอนขนาดเด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยวจะออกไปแล้วครับ มาเบิ่งข้างนอกเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราอยู่โดนบ่ได้เพราะมีคนย่างออกย่างเข้าคนต้องถ่ายเทกันครับ ต้องสลับสับเปลี่ยนกันเข้าไปครับพี่น้อง โอ้เพิ่นเฮ็ดจางงามเลยครับเห็นว่า น้ำพุมีควันมีนั่นพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ งามคักแท้พี่น้อง เอา นี่เนาะ ก็ที่มีทางเข้าทางลอดมาอย่างงามงดงามเลยพี่น้องอ่ะติดตามเบิ่งกันเลยครับ ไป ถ้าพี่น้องย่างชม โอ้มาเห็นองค์พระใหญ่พระนอนเพิ่นก็สิกำลังปรับปรุง เพิ่นกำลังสิทาสีใหม่แล้วครับเพิ่นตั้งนั่งร้านไปแล้วครับ น่าสิแม่นนะ คือสิบ่มีหยังสุดบ่มีหยังนอกจากสี ว่าสีเพิ่นเนี่ยต้องขาวสะอาดอย่างงามเลยครับ นี่ครับ เราก็สิย่างลอดมาทางพุ่นนะครับ ทางเข้ามาครับ นะพี่น้อง ก็พาพี่น้องย่างชม กับขั้นในรอบมาเลยครับรอชม อี พี สองต่อไปแล้วครับ อ่าคลิปนี้เฮาก็ พี่น้องได้ชมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวรอเบิ่ง อี พี สองคลิปต่อไปครับพี่น้อง อย่างความอย่างงามอย่างเอ่องดงามของวัด ว่าร่ามที่ คนมาท่องเที่ยวครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ เอา คลิปนี้ก็ขอลงไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชม อ่าช่องช่างเดช ชาแนล นะครับพี่น้อง ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ